กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับวันนี้ผมไบร์ทนะวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับสไตล์ mythic ใหม่ทั้งสองอันครับจะเป็น Sae กับ Rin นะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนี่ยเรามาเริ่มกันที่ Sae กันเลยนะครับโหคือเกมเพิ่งอัปเดตสดๆร้อนๆนะครับโหดันดวงดีได้กันมานะแต่รหัสหลักผมหมดไปเยอะอยู่นะครับ มา ขอบอลหน่อย โอเคนะครับ skill ของอันนี้จะเป็นอิโตชิ Sae นะครับก็จะมี skill Perfect Pass กับ Magic Turn นะครับ Perfect Pass เนี่ย skill เนี้ยนะสามารถใช้โดยที่ไม่มีเพื่อนก็ได้นะเมื่อกี้ผมลองใช้เล่นๆดูนะแต่ว่าถ้าใช้แล้วก็ ฮะ
เด้งเข้าตัว
มัน เมื่อกี้เห็นใช่ปะว่ามันมันวน
เหลือเหลือพี่เหลือพี่เลี้ยง
มันวนข้ามหัวเฟรมไปเลย
ใช่ใช่
เคิร์ฟด้วยเคิร์ฟด้วย
curve เออโอเค
เออแบบ
Magic Turn skill นี้ โอ้โห เหมือน Rin เลย
เออ
<laughs> สมก็เป็นพี่น้องกันอุ้ยแต่ Perfect Pass ดูดีนะ แบบ ดูดีอ่ะเออก็ดูดีดูดีจริงอ่ะเนี่ยแบบ
เอ้ย
อุ้ย
มันมันเข้าตัวปะพี่พี่ลองลองใหม่ดู
เออคือเหมือนมัน มันล็อกให้แบบไอ้นี่ได้เลยนะอู้ skill skill Perfect Pass ดูดีนะ ดูดีเลยแหละ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองจะตัดดูแล้วกัน
อ่ะเนี่ยโอ้โหถ้ายืนอย่างนี้แล้วยังถึงตัวได้ก็โคตรโกงอ่ะแต่เห็นว่ามันมีออร่าที่ตัวก็เดี๋ยวลองนะ โปะ อ๋อได้ได้ตัดได้แต่โอ้โหแต่พูดถึงของจริงคงไม่ประกบขนาดนั้นอะ
กระโดดผมได้
โอเค skill Magic อุ้ยแต่ Sae ไกลกว่า Rin ปะ
โอ้โห ติดนานมาก
โอ้โห เอ้ยเดี๋ยวนะอ่ะอ่ะเอางี้เฟรมเฟรมยืนตรงนี้นะ แนบบัตรยืนตรงนั้นเออนั่นแหละ เดี๋ยวลองยิงอะยิงแบบอย่างเงี้ย เฟรมเฟรมยืนนิ่งๆเลยไม่ต้องขยับทั้งคู่เลยเนี่ย โอ้โห ไม่ไม่ไม่แบบว่าเขาเรียกอะไรนะไม่สนอะก็คือส่งถึงตัว perfect pass อะตามชื่ออะแต่ก็โดนโดนหม่งออกได้นะ
เอฟเฟกต์ดอกบอลใหม่ด้วย
ลองลองลองไม่บังลองไม่บัง
อ่าอ่าอันนั้นไม่บังอยู่
อ่ะ ใช่เหรออ๋อก็ประมาณครึ่งครึ่งสนามกว่าๆทุกคนโอเคประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
เออ
ulti มาแล้วกันนะครับ รอหมดแบบหมดจริงๆอ่ะโอเคน่าจะได้แล้วมั้งสาม สองหนึ่ง เร็วเร็วมาก
เออ
ว่าขัดไม่ทันหรอก
ไม่รู้ มาที่ skill ของ Ultimate กันเลยนะครับ Awakening
一発勝負だ。
นี่จะได้ท่าใหม่มานะเป็นอะไรไม่รู้ไม่รู้ใช้ยิงได้ป่ะลองไหมลองเลยป่ะ ลอง
เอ้ย ต่อส้น
เอยเออ เฮลเฟก
อ่ะเดี๋ยวลอง อ๋อ
อ๋อท่าเลี้ยง
ท่าเลี้ยงของ Sae ท่าประจำตัว Sae นั่นแหละโอเคจบเพราะเออเพราะว่าชื่อท่าก็อ่านอยู่ว่า โอ้โห Sae คือ support ที่แท้จริงทุกคนถ้าใครอยากเล่นเป็นยิงอาจจะ
เฮ้ย
อุ้ย skill cooldown ทันด้วยเป็นตัวแรกๆที่ skill cooldown ทันนะ
ยูซี ยูซีเปลี่ยน
ไม่ใช่ตัวเลยเอ้ยเดี๋ยว skill เอ้ยส่งมาดิส่งมาดิทันปะ skill C เปลี่ยนนี่
ใช่เหรอ
อุ้ย
อุ้ย
お前は俺を超えられない。
ยิงด้วยเหรอ ใช่เหรอ skill C ยิงเลยเหรอ ยิงได้ด้วยเหรอ
ก็
เอาดี เอามาใหม่ดิ นี่ โอเคทุกคนเดี๋ยว เดี๋ยวเราได้ลอง skill C กันใหม่นะ
โอ้
一発勝負だ。
มาทุกคน skill ตัว B เดาะปุ๊บปิ้วนะครับ มา นี่นะครับ แล้วก็ skill นี้ผมไม่รู้เล่นไงนะ อ่ะเดี๋ยวลอง อ่ะลองเล็งแบบเนี้ย เล็งอ่ะ basic เลย นะ แล้วกด C
お前は俺を超えられない。
อ่ะตามเมาส์แต่ว่าเมื่อกี้มันสูงกว่าไอ้นี่นะก่อนที่ผมคิดไว้ ผมคิดว่ามันจะแบบโอเคนะครับ แต่ว่าเรารู้วิธีแล้วนะ อุ้ย อุ้ยขับ Sae ได้ โอเคนะ
ไม่ผมว่ามันต้องเป็น
เดี๋ยวนะ
ใจกลางมันรู้หรือเปล่า
เอาเป็นว่า skill C ที่เป็นของอเวงนะครับ เดี๋ยวมันน่าจะต้องเล็งช่วงประมาณตรงนี้นะทุกคนเนี่ยโซนนี้นะ ถึงจะเข้าแบบเข้าประตูได้เลยนะ เพราะเมื่อกี้มันสูงกว่าโกประมาณละคืบหนึ่งได้นะ ก็นิดนึงอ่ะ โอเคนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะ เดี๋ยวคลิปมันนานมากเกินไปนะ ไปเราไปที่อิโตชิรินกันต่อเลยแล้วกันนะ
เอ้ยเออโดน
กูต่อกูพูดต่อนะ กูไล่ต่อนะ เอ้ยไออาทิตย์ต่อนะ <coughs> โอเคครับนะ มาถึงตัวที่สองกันแล้วนะครับ คืออิโตชิรินนะครับ มา คือตัว Sae เมื่อกี้นี่ก็โอเคนะ ผมว่า skill ค่อนข้างดีเลยนะครับ เป็น skill ที่ not bad เลยนะครับ โอเค มา มารีวิวกันก่อนครับ อันนี้คือ skill C นะครับ curveball นะครับ curveball เนี่ย การทำงานของมันนะครับ ก็คือการเดี๋ยวนะ สีสีฟ้านำอยู่ แป๊บนึง ผมไปยิงฝั่งนี้ curveball นะครับ ก็คือหลังจากที่เรากด skill curveball ไปเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ฟึบ อย่างนี้นะครับ เออ นั่นแหละ ประมาณเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ อุ้ย Sae นี่จัง skill ตัว V นะครับ จะเป็น skill แบบเดียวกับ Sae เลยนะครับ ก็คือ อ่า แต่อ้อ ลินช้ากว่า เห็นเลยนะครับ คือก่อนหน้านี้เล่น Sae มาแล้วรู้เลยว่าลินช้ากว่านะครับ ส่วน curveball เนี่ยผมยังไม่ค่อย get วิธีใช้งานสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ก็มันเขาเรียกอะไร ผมรู้สึกว่ามันแอบยิงเบาอยู่นะเอาจริงๆ ผมไม่รู้หรือว่ามันอาจจะมีเทคนิคการยิงหรืออะไรนะครับ แต่ว่าก็แบบนี้นะครับ วิธีการใช้งานนะก็คือเล็งปุ๊บ เออประมาณนี้นะครับ เท่อยู่นะ เท่เท่เท่เสียงยิงคือแน่นมากนะครับ ลินนะครับ เหลือรอ ultimate ครับ ก็ระหว่างนี้ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ เนี่ยเห็นไหมเห็นซาไหม Sae มันค่อนข้างนานแล้วมันเร็วนะครับดูนะครับว่ามันเห็นปะคือเห็นปะมันไม่เร็วเทียบเท่ากับ ไอ Sae นะครับ ก็อยู่แล้วนะเดี๋ยว โอเคนะครับ เดี๋ยวลองยิง curveball ใส่ลมดูนะ ว่ายังไง คือผมยังไม่ค่อย get วิธีใช้งานสักเท่าไหร่ว่าบางทีมันเลี้ยวซ้ายปั่นซ้ายปั่นขวาไม่รู้วิธีใช้นะครับ เดี๋ยวรอแบบผมรู้นะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์แล้วกันนะครับ ซี เนี่ยอะ โป๊ะ ผมว่ามันแอบเบาอยู่นะ คือเราอาจจะคาดหวังว่ามันจะยิงปั่นได้ตั้งแต่แบบโซนนี้แหละมั้ง คือเขาคงไม่อยากให้มัน โอ พี เกินครับ แต่ผมว่าก็ไม่รู้ดินะครับ ก็ต้องรอดูตอนเล่นเกมจริงนะ ลงนี่เลยได้เปล่า จะได้ไม่ต้องถ่ายหลายเทค ไป โอเคนะครับ มา มาทางด้านของ ulti ของอิโตชิริน
消えろ外野ども、兄弟喧嘩の脱営だ。
โอเคนะครับ skill แรกนะครับ สกอร์อันนี้น่าจะยิงแล้วล่ะ อ่า อูชน อูไอ้นี่เลยในมังงะ โอเคนะครับ สกอร์ สกอร์ไม่รู้ว่าใช้ไงนะ อ่ะ ลองดู อ๋อ อู
ยิง curve ด้วย
curveball ด้วยไอ้นี่นะครับ เป็นฉากในอนิเมะนะ แต่แต่เมื่อกี้ไอ้ skill ชนนี่มังงะนะ <laughs> โอเคนะครับ ก็เอาเป็นว่า เพลง โอเคนะครับ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวไว้คร่าวๆแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เพราะว่านี้มันคือหลังอัปเดตมา คลิปที่อัดเนี่ยหลังอัปเดตมาประมาณครึ่งชั่วโมงเองนะครับ ก็คือผมรีบสุ่มกันแล้วก็รีบทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวแบบอาจจะมีรีวิวเต็มๆนะครับ ในพรุ่งนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้คงต้องเจอกันไว้ เอ้ย <laughs> สำหรับคลิปนี้นะครับคงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่มารับชมกันมากนะครับ สวัสดีครับ เจอกันครับ